ดูดิขนขนสวยมากอะแล้วลูกศรชี้ยังสวยเลยอะ
ขนอะไรหรอ
ขนซาย่า
สายยา
หมดแล้วไปขนอะไรอ่ะ
บ้าพี่ก็พูดไปนั่น
ขอได้ให้ไปหน่อยเออแค่นี้แหละ
แต่ของผมผิดนะ
คุย
โอ้ยให้ทำมันเจ็บจังวะกะหรี่ตาย
B L G
เต็มตัวเลยซาย่ามาอีกแล้ว
เอาดีเอาดี
skill ซาย่าอีก
อันนี้เอส ไอ ไม่ใช่ World มึงมันมันไม่มี skin แต่ว่า มันมีสิทธิ์เข้า รอบ ผ่านรอบ stage
auto ไง auto เข้าเข้าสู่รอบ prelim พี่สวยอะพี่แว่น
มุม
มาฮิวสวย
สรุปพี่บอสใช้ชื่อบอสตันเหรอ
ไม่รู้อะ กูบอกแล้วชื่อบอสไม่ได้หรอก
ถามมันบ้างหรือยังถึงออนถึงออนหรือยัง
ยังน่าจะยังไม่ถึงนะ
หรอ
กูไปทางไหนเนี่ยรถม้าเหรอ
น่าจะยังไม่ถึงไม้พี่ดีมันไม่ได้ถึงอย่างนั้น
ไม่มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เออ น่าจะไม่ถึงนะ ถ้าถึง
ยังใช่ไหม
น่าจะโทรมาจากโรงพยาบาลแล้วแหละ
เออถ้าถ้าถึงก็น่าจะอยู่ห้องไอซียู
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลมึงกูถึงแล้วอ๋อ
เก็ตเก็ต
โอ้ยเหี้ย
อะไรวะ
มึงกูไปทำงานไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
โอ้ยคนทำงานมันทำไม่ได้เนี่ย
ยืนไม่ไหวขาสั่นไปหมด
ไม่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 
ใครเขาสนอ่ะ
ก็นะชื่อเด็กคนไม่ get ด้วยค่ะ
ทำไมหน้าแกอยู่ไม่นิ่งเลยวะ
เฮ้ยมันยังไม่ชนะนี่หว่ามันต้องรอสายอีก
ไม่ตอนแรกคิดว่าแบบไปต้อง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 ไปกินอะไรถ้าเกิดไม่กินอะไรมันจะถ้าแบบไม่ถึงอะไรเงี้ยแล้วไปกินของที่แบบติดแดง
ก็ก็กินนะ
ก็กินอยู่เนี่ย ฮัลโหลมึง โอ้มันก็ถึงแล้ว
ไม่เคยไม่เคยเห็นใครกินนะเขาแค่แบบ เขาแค่แบบแตะๆแล้วก็คายออกมา
พี่ดีม เดี๋ยวน้องมาแล้วมันจะกลับ
เปิดได้ยัง
เมกาขอ
โอ้ย
นี่ไงเปิดอีกรอบ
มันยังแข่งไม่จบมึงมาใช้คำว่า grand final แสดงว่ามันยังไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
พี่แค่ไม่โดน
grand final ก็คือ อันนี้แล้วปะ
ทำไมไม่ยกวะ
semi-final ปะ
แข่งไปทีนึง
มันต้องเป็น semi-final หรอ semi-final
มัน grand final ก็น่าจะเป็นอีกคำหนึ่งของ semi-final นะพี่
โอ้ยสู้ยากจังวะ ไม่สู้แล้วนะ
จะเอามากดเขาอ่ะ
เพิ่งเจอ จี พี อ่ะ
เฮ้ยไปก็ทำอะไรนะ
พี่ดิม พี่ดิมต่อได้ตามอยู่
เปิดเปิดพี่แว่น อุ้ยมันหลบได้เหรอ ตายไปดิอุ้ยมันตายได้ไงวะมันตีมั่วๆก็ตาย
เฮ้ยน้องได้ assist น้องได้ assist สรุปไปโดนพี่แม่น เออสวยเออเมื่อกี้น้องอาติโดนมันเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่ก็งงมันตายได้ไงวะ
น้องได้
ตีไม่โดนนะ
ด้วยอ่ะ
เลือดมันเหลือเยอะเลยอ่ะ
ทำไมทำไมมันงงงกันอะเกม
โอ้เมื่อกี้ลุงเอ้าตายได้ไงอ่ะมาหันไปดูพี่แว่นแล้วไงแต่ว่าตัวยังตีอยู่
พี่บัส
เนาเข้าพี่เมียนติ
อันติหลบนะพี่ สวย
นี
เออโอ้ย
่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาคุยก่อนเอามาคุยก่อนเอามาเอามา
เชิญค่ะ เป็นไงล่ะ
ไม่ตายกินทอง
โอ้ ยเฮ้ยพี่ดรีมมันไปกันหมดนะ
เดี๋ยวต้องลงไปเดี๋ยว
เสียง มันต้องชัดอะเนาะรอเรือเนาะ
เดี๋ยวลงไปฉันข้าว กี่โมงหาย
มันไม่โดน
หืมแรงมากแล้วตีตี
เออ
เฮ้ย
เอือ ใครมาต่อยวะ อุ้ยเลิศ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 
มันไปพึ่งโดน
สวยมากสวยมาก
เลิศมันไม่มีอันติมันไม่มีอันติทำไมอันติใช้ไปแล้ว
นี่ระยะ
ให้ให้เราตามเลยก็ได้
จะข้ามไหม มันไม่มี skill แล้ว
ภูมิใจไหมยายบาสภูเก็ตยืนหนึ่ง
อยู่แล้วค่ะหนูไปหาเสียงแทนหัวในธรรมชาติตลอด หนูหายไปหาเสียงให้อยู่นะรู้ไหม
เออเลิศ
อ๋อที่หายไม่มาเล่นเกมด้วยนี่คือไปหาเสียงอยู่เหรอ
หัวในธรรมชาติอะ จริง หมอเลือกแทนสัตว์เลือกสามีดิฉันด้วยค่ะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
<laughs>
เฮ้ย
ใช่สามีพี่เอง
งั้นน้องก็น้องก็เป็นน้อยสิงั้นอ่ะ
ใช่
โอ้น้องเป็นมากก็ได้นะ
แต่เขาเป็นภรรยาน้องเนานะ
ตอนนี้
โอ้ยเฮียโคตรเฮียเลย
ตอนนี้
โอ้ยตรงนั้นเยอะเหรอ
พี่เป็นสตรีอันดับหนึ่งของประเทศนี้แล้วเราจะมาแย่งพี่อีกเหรอ
มันไม่บวกไม่ไม่ไม่อะไรอ่ะเข้าไปผู้โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เดินแกงก็ได้
โอ้ยมึงหลบเก่งจังวะ
วิ่งวิ่ง
เดินลงมันเดินลง mid lane อะไรเงี้ย
วิ่งแว่นมัน
ถ้า <coughs> ถ้ามันบวกไม่ได้อะก็ปล่อยที
อ้าวเขาได้แชมป์
เพราะว่า
ไปเลย
แล้วดีกว่ามอบถ้วยแล้วดี
อ๋อ
มันแฟดมันแฟดมันแฟดเลื่อนถอยโคตรคุ้ม
กว่ามันก็
มันแฟดเร็ว
เฮ้ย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  เห็นอะไรไหม
ไม่แอบมาควีนขาอยู่ว่ะไม่ควีนขา
มันแฟดแล้วแสดงว่าเราเล่นง่ายขึ้น
มีโล่วิเศษมหัศจรรย์เออ
ร่างหายนะ พี่กำลังไปช่วยพี่กำลังไปช่วยพี่กำลังไปช่วย
ไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่ต้อง
น้อง ไม่ทันทำอะไรเลย
โอ้เมกาได้ห้าสติวเนี่ย มันจะล่อมันจะล่อหามันจะล่อไปหา
ตายไปคิวทะลุ
อี พี ไอ แล้ว คณะเวทหน่อยดิ
ไม่รู้ไม่ไม่รู้คืออะไรครับลอง
คณะเวทหน่อยโอเคพอละ
เราไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เฮ้ยพี่ทีม
เล่นเพราะมันโกง
สรุปกูโดนเป่าตาย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปขโมยเลยขโมยเลยขโมยเลย ทะลุไป ตายแล้ว
เออ
สวยมากสวยมาก
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เพื่อนมันกด
เฮ้ย
skill วิ่งเร็วไปแล้ว
คุณนัทรู้จักร้านไหนทำ
โอ้ย
dreadlock บ้าง
ไอเรียว
จะทำหรอจะเป็นเอเรียลหรอ
เออจะไปดูแอเรียลไงก็ทำ dreadlock ไป
จุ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 
ภูเก็ตอะไรมีเยอะแต่ไม่รู้ที่นั่นมีที่ไหนไง
เอ
หนูเจ็บมากเลยว่ะ
้ยทีมอฟฟีทีมอฟฟี โดนขนจักรแลรูทนี่
นี่เขาจะ เป็นไงล่ะคนจักรแลลองพอได้แยกกังนำคลินิก
เหม็นมาสิแก มันโกรธอะไรเนี่ยมันโกรธอะไรเนี่ย
โกรธ
มันโกรธอะไรเนี่ย
โกรธคนจักรแล กังนำคลินิก
ไม่บัฟทีโม่แล้วกูมาตีเองเลยดีกว่า
ตีไม่ได้หรอพลาดอ่ะ พี่ตีพี่ตีจะจอบจอบ
รูทแบบ ปังๆ
ไปไปลงล่างไปลงล่างไปลงล่าง
จอบ
เออเออไปไปไป
โอ้ยโอ้ my god อย่ามาทำร้ายพี่สาวฉัน
ทันไหม เออ
รูดปังนี่อีควายมึงมาดูกูแล้วทำได้ไหมอีดอกทองทั้งหลาย
รูไปได้ก็รูไปแล้วไงพี่ครูดามันมีอยู่
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตอนนั้นเฮ็ดบัตรตอนนั้นเฮ็ดตอนนั้นเฮ็ด
Wish I could be
นี่
ไม่ตาย
นี่
Wish I could be
ตาย มีเนี่ยมียิงมีลูกอโมตันอยู่นะ
หากเรียกน้ำตา
ต่อ
มาในตอนสุดท้าย
ในตอนสุดท้าย หัวใจ
เหมือนละคร TikTok เลยอ่ะเมื่อกี้
มัน กำลังสลายเดี๋ยวข้าเล่นบิวดาร์คฮาร์เวสต่อเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันไปอยู่
พี่สด เยอะจัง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 
มันมีพุ่งเหรอพี่ เออโอ้โหทีโม่มันไขโหดจังวะ
เลิ ศเอาวันบีวันสีโซฮะ
เฮ้ย
มันตีไกลอ่ะ อุ้ย ทำไงดีช่วย
เดี๋ยวพี่บัสพี่บัสไปลึกๆหน่อย
ใครไปล้ออะไรมันหรือเปล่าทำไมมันทำไมอยู่ดีมาถมร่างวะ
ตายไปเลยสิแกคนภาคไหนฮะ ลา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 มิสซิส
มันวาง
เดลไลอามาริมาเซีย
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย มันโหดจังวะอ๋อโอ้ยพี่พี่พี่
ดูมันกวนซู
นี่ดอกได้ตายเนี่ย
เออสวย
ตายยากตายเย็น
กูตุยด้วยเลย
เฮ้ยมันรู้ทำไมมึงหันไปตี
หนึ่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันหยุดเดินไว้ไอ้เหี้ยแม่ง
บอร์ดวะ มันหันไปตีบอร์ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตร timing เลยสัตว์
กูไม่ฝ่าแล้วกูแอบไปดักดีกว่า I hold the key Wish I could be
เออ
เออ
เสียงซื่อๆแฮชลี่มาเอง Wish that could เสียงตัดอ่ะ
เสียงมันตัด
ทำไมต้องเสียงตัดด้วยวะ
เฮ้ยเมก้า แกเป็นคนภาคไหนวะ
อุ้ยนี่ถังมาจากไหนเอ่ย
เฮ้ยมันวางถัง เฮ้ย แรงจังวะ อีดอกทองอีส้นตีนอีหน้าหีกูไม่เอามึงหรอก
อัดคลิป
ใครไปไหนวะ นี่เป็นไงล่ะกูตีกูตีถังมึงอะ
โอ้โห
สวย
ถ้า ถ้าด่าขนาดนี้แต่แต่อาชีพเป็นนักเล่าคือสุดจัดเลยนะ
อู้อู้อู้
นี่เป็นไงล่ะกูตีถัง
ตายแน่เมื่อกี้อ่ะ
กูตีถังยอมแน่
พี่บัสตีอีกทีนึงเออเลิศอ๋ออ๋ออย่า
อุ้ยกติไม่ทันอ่ะ
ไม่ใช่คือพี่
I wanna be where the people are โอ้ยกระจกแตก กระเบื้องแตกแล้วแม่
หยิบทางทีโมอยู่หยิบทางทีโมอยู่
รู้เรื่องกระเบื้องแตกนี่นี่ถังถังถัง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอากูตีอุ้ยโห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 โอ้โหหลังระเบิดหายไปเลย
โอ้ยพี่บัส
พี่ไม่ได้โดน
คือ
ไม่ได้โดนถังนะเมื่อกี้เพราะพี่เอาถังไปแล้วยิงถังทิ้งแล้วโดนอะไรก็แรงมาก
I hold the sea กูไม่ยอมเสียเบใจหรอก ไปละสวัสดีครับอุ้ยมุมนี้สวยๆเราไม่ไปล่อมัน
สวัสดีครับ อะไรนะ
ระวังถังเออ
ไม่อยู่ครับ
อุ้ยแรงมากเฮ้ย
เอ้ย
ไม่
เราก็โลภมาหลายอันอะเราหลายคนอะ
I hold the sea Pentakill แด่ pentakill
อะ
อยู่คนบนดินโอ๊ย เออ ขออนุญาตลาขาด
คิดถึงคนบนฟ้า
ไปทำอะไรบนฟ้า
อยากต่อยก็ต่อยกูเลยเหี้ย
ยืนหน้าไปให้มันต่อยเลย
ยืนหน้ามาเลยอยากต่อยก็ต่อยมาเลย
กูขี้เกียจหลบมึงละอีสัตว์ ขนลุกถ้ามันไม่ตัดไมค์นี้หลายๆคนได้รับฟังสิ่งที่สวยงามแล้วเนี่ย
ปวดขี้ละ
จริงต้องตัดไมค์เสียง
มัน มันมันมันตั้งค่าได้แต่ลืมมาตั้งตั้งยังไง
พี่ดีมขอได้ไหมพี่พี่ดีม
ไม่ให้ตัด ตัดอะ
โอเค
เออ
เอ้ยเอ้ย
เออ
ไฮโน้ต
หาเนอะ
ไปต่อยมันเลยมีลูกกระดี
เออเออดีไอมาขออนุญาตลาขาด
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยแกสมัยจังซีเลยเหรอ
เปรตนี่
ขโมย
พูดอะ
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงไม่
หนีไปไหน
โลวิเศษ
ถึง
เลย
เฮ้ย
รอเล่น
I hold this feeling
ไปโดน
wish I could be ไปได้ไร โดนใครก็ได้ตอบ
โคตรแรง
skill หน่อย อืมนิดเดียวพี่ดิม
เฮ้ยอีกเดียว
เออเลิศ
บัตเตอร์ฟลายรายงานตัว
ตกใจนั่นเดียววิ่งมา
เออเออเออ
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวบัตเตอร์ฟลาย
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวนี่บัตเตอร์ฟลาย
มันจะฝ่ายตาย
โอ้ยมันแฟดมาหาบัตเตอร์ฟลายตายเลย
บัตเตอร์ฟลาย
ไปข้างหลัง
อยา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  เออเป็นไงละแก อย่าฆ่าอีเบกา
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวนี่บัตเตอร์ฟลายดูดิยิงโคตรไกล
ไปรอหน้าป้อมดีกว่า
ล็อกโดนนี่แม่งตายเลย
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวนี่บัตเตอร์ฟลาย
แล้วก็อันติ
เอามันออกมาจากหัวกูดิ
ไม่ค่อยฟังหรอพี่เดียว บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว
เอ้ยโคไป
โอ้ เออเป็นไงล่ะแก
มันเล่นเวทแต่แรกมันก็ได้แล้วนะเสือกเล่น
นี
นี่บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวนี่บัตเตอร์ฟลาย
่ เออ มันจะไฟ เย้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 
โลวิเศษ
เออ
ตายอีกแน่อีกทีโม่มึง
โอ้น้องเรายี่สิบเลยเหรอ
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว
ไม่มีอันตีอะ <laughs> อ้าวมึงก็ตายสิ
โอ้ยบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว
รอรอรอ อ่ะมันอยู่ตรงนี้แรงผิด
โดน
<laughs> อยู่ตรงนี้
ยังอยู่ที่เดิมเนาะ
ที่เดิมเลย
รออีกสิบวิกูรอตีโอ้ย
มึงขยับไม่ได้
บัตเตอร์ฟลายมารายงาน่ตัวบัตเตอร์ฟลาย
นี เย้เย
หนี้แล้วไม่อยู่แล้วบัตเตอร์ฟลาย จะมันหนีแต่ฉันมันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
เพลงเฮียอะไรวะ
บัตเตอร์ฟลายรายงาน
พี่ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคยฟังเลยแต่รู้สึกว่ามันน่าจะหลอน
เปิดดิ